พระผงพุทโธของคุณแม่ ก็หลักแสน
อืม
ใช่ไหม ที่หายากและแพงก็คือกิ่งและพระชัย นี่ แพงกว่าผงหลายเท่า
ผมไปไล่ดูคลิปอาจารย์ลงไว้มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นครับขอบคุณที่ให้ความรู้ครับยอดธงกรุไหนครับอาจารย์
ฮะ
ยอดธงกรุไหนครับ
ต้องบอกว่าเนื้อแบบเนี้ย สำริดออกแดง เป็นร้อยปี
อืมออกแดง ผมนั่ง
อ่าเป็นร้อยปี นะฮะ บางครั้งอ่ะ เขาไม่ได้เป็นยอดธงหรอกเพียงแต่ว่าเขาหล่อช่อแล้วเขาตัดการไม่ไม่
ไม่หมด
ไม่หมด
อืม
อ่าคือพระหล่อเนี่ย ต้องมีช่อหมดล่ะ เขาเรียกทางน้ำเข้า บางทีอ่ะ ตัด ไม่ไม่หมด ก็เป็นเดือยเราก็เลยเรียกว่ายอดธง แต่บางครั้งอ่ะ พระที่เขาใช้ทำเป็นพระชัยอ่ะ ก็ต้องทำเดือยไว้เสียบใส่ เสียบใส่ เขาเรียกอะไรอะเชิงเทียนอ่ะ
อืม
เห็นไหมเวลาทำพิธีอ่ะ นะเชิงเทียนอ่ะก็จะคล้ายๆเรือสุพรรณหงส์ไงป่ะก็จะมีรูใครเคยไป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 ที่วัดตามนี้มั่งที่มีรูเสียบเทียนอ่ะ
ยอดธงเวลาเขาเชิญธงเขาพับเสียบไว้หมดนะ
มันเป็นอย่างนี้โอ เราอะฟังแค่คำว่าแบบนี้คือพระยอดธง
อืม
เราก็คิดว่าพระแบบนี้มันเป็นแค่พระยอดธง จริงๆพระแบบนี้เป็นพระชัย ที่เอาไว้เสียบ นะ ตอนทำพิธีกรรมต่างๆก็ได้ เห็นป่ะเราเห็นพระบูชาแม่โอที่แกะแล้วมีฐานไว้เสียบได้อะ ไออย่างพอปลอวัดเหนือเห็นไหมก็ต้องมีเดือยเพื่อเอาไว้สวมกระถาน
อืม
แต่ที่ความที่ว่าเราอะฝังติดกับคำว่าพระมีเดือยต้องเป็นยอดธงอะ นั่นแหละเซียนพระตั้งชื่อเรียกกันเอง แต่จริงๆไม่ได้มีเป็นพระยอดธงอย่างเดียวโดยโดยนายยะแล้วเป็นพระชัย
อืมเจ้ามาหรือเปล่าครับพี่พีรพันธ์
ถ้าเนื้อแบบนี้ก็ นะ เป็นพระชัยร้อยปี
โอ้โห
ขึ้น ก็จะเป็นเจ้ามาวัสุทัศน์
อืม
นะได้หมดจะเป็นสังฆราชแพรเป็นท่านเจ้ามาได้หมด
สำริดร้อยปีเนื้อยังกระล้มลุกอ่า
อ่านี่แหละครับถั่วต้ม
โอ้โห
องค์นี้ได้มาสักพักใหญ่ละ ที่ไหนเอ่ย
ที่ไหนครับพี่องค์นี้
นี่ จริงๆหน้าพระแบบนี้เป็นเอกลักษณ์นะ อ่ะใครรู้บ้าง เนี่ยหน้าแบบนี้เป็นเอกลักษณ์เลย
อื้อหือ
นี่
งานมากเลย
เมื่อก่อนจะขอพระใครมาถ่ายรูปทำข้อมูล เมื่อก่อนถือว่าเป็นเรื่องยาก ก็คนชอบพระเขาห่วงแห่งกันจริงครับตามความศรัทธาล้วนๆ
หนังสือเนี่ยนะน้องสอน เขาอะเอาไว้อะให้เป็นเบื้องต้น ในการศึกษา หลังจากนั้นต่อต่อมาถ้าใครได้มีอะไรเพิ่ม ก็เพิ่มเติมเป็นหนังสือเล่มต่อไปถูกไหม
พระชัยคุณแม่บุญเรือน
อ่ะอันนี้คนรู้จริงมาแล้ว
เขาห่วงกันมากเลย
แม่บุญเรือนครับอ่าแม่บุญเรือน
ซึ่ง ซึ่งพระของคุณแม่บุญเรือนอะ หน้าท่านจะเป็นแบบเนี้ย เห็นป่ะคุณไปดูในเนื้อผงเนื้อดินอะ เนี่ยเอกลักษณ์ของหน้า องค์พระท่านนะพระพุทโธท่านก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ
โอ้โห
อ่า
พุทธพระชัยพระแม่บุญเรือนครับพี่กมลเทพ
นะ โอเคเข้าใจตรงกันเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรละ
มันยาก แพงมากด้วย
พูดถึงเรื่องหนังสืออันนี้หลักแสน อ่ะพูดถึงเรื่องหนังสือนะ คราวเนี้ย คนที่เขาอะทำหนังสือแรกๆอะเขาอะเขาเรียกว่าทำนำร่องไว้ ในเล่มต่อๆมาถ้าใครจะทำต่อถูกไหมเจอวัตถุมงคลหลวงพ่อมากขึ้นก็รวบรวมไม่ได้มากขึ้น นั่นก็คือเจตนารมณ์และกุศโลบายที่ถูกต้อง แต่วันดีคืนดีไอ้พวกขายพระบอกไม่เหมือนหนังสือคือเก๊ นะไอ้พวกที่เห็นอะไรไม่เหมือนพระที่ลงหนังสือคือเก๊อะนะเขาเรียกว่าพวกที่ไม่มีสติ ปัญญาในการคิดวิเคราะห์ ไม่มีภูมิความรู้ ในการคิดวิเคราะห์ นะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์หลักการในการดูพระว่าเป็นพระแท้หรือไม่สืบค้นว่าวัตถุอยู่ตรงหน้าท่านน่ะเป็นพระแท้หรือไม่เนี่ยเขาดูจากคนมีความรู้นะเขารู้จากความเก่า นะฮะ ก็จะมีคำพูดที่เซียนน่ะเจอพระแล้วไม่รู้ที่ไหนพูดว่าอะไรโอแบบเนี้ย
แต่ไม่รู้ที่
ไม่รู้ที่ไหนอะแต่แท้แน่
อืม
แบบนี้แท้ไม่รู้ที่ดีไม่รู้วัด ก็แสดงว่าพระที่ยังไม่รู้วัดไม่รู้ที่เนี่ยก็ยังไม่มีตำหนิ
อืม
มาใช้ดูกันใช่ปะล่ะ
ใช่
อ่ะแล้วเมื่อพระไม่ดูที่ยังไม่ได้มีการกำหนดตำหนิมาใช้ดูแล้วรู้ได้ไงว่าแท้ ดังนั้นไอ้ตรรกะการบอกว่าพระไม่เหมือนที่ในหนังไม่ไม่เหมือนที่ในหนังสือลงคือเก๊ะ มันเป็นตรรกะของคนรู้น้อย แล้วตรรกะแบบเนี้ยมันต้องถูกแก้ไข
อืม
อ่าถ้าพระองค์นั้นเนื้อหาเก่าสืบทราบได้ว่าเป็นพระของหลวงพ่ออะไรต้องนำมารวบรวม เพิ่มขึ้น เพื่ออนุรักษ์วัตถุมงคลของหลวงพ่อ ฟังผมให้ดีผมเน้นย้ำนะ นะเจอวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่ที่พิสูจน์ทราบได้ว่าแท้ต้องนำมารวบรวมให้เยอะที่สุด เพื่ออนุรักษ์วัตถุมงคลของหลวงพ่อ แต่ถ้าใครบอกว่าอะไรที่นะมีความเก่าถึงพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นพระแท้นั้นน่ะ แต่หน้าตาไม่ตรงกับพระที่ขายกันอยู่บอกว่าเก๊ ไอ้นั้นพวกบ่อนทำลายวัตถุมงคลหลวงพ่อ
ผมยกตัวอย่าง
ไม่ได้อนุรักษ์วัตถุมงคลหลวงพ่อ
ยกตัวอย่างให้รูปหล่อพระเงินที่น่าแปลกอ่ะ คนชี้หมดเลย
อ่า อันนั้นก็ตัวอย่างลึกไปโอเพราะคนไม่เคยเห็น
ก็หนังสือมีอ่ะหนังสือ
นะเอาแล้วแล้วคนจะเห็นหนังสือเล่มนั้นมีกี่คน
ผมว่า
เอาง่ายๆที่จัดจัดชัดเจนที่เข้าใจง่ายเลยสมัยก่อนพ่อแดงเขาบันไดอิฐเหรียญแจกแม่ครัวเล่นตาไก่บล็อกเดียว
อืม
ถูกป่ะ ตอนนี้เล่นได้ตั้งกี่บล็อกอะเป็นสิบบล็อก สมัยก่อนหลวงพ่อแดงศูนย์สามก็เล่นหน้าศูนย์สามหน้าเดียวถูกไหม
อืม
หน้าพระป่งพระป่าถูกตีเก๋หมด อ่าแต่เอากลับมาเล่นหาได้หมดเพราะอะไร เพราะว่าภายหลังอะนะพระเครื่องเนี่ยถูกกำหนดเล่นหาโดยอะไรโดยเซียน แต่ละจังหวัดท้องที่เขา อ่ะก็สามารถนำเข้ามาเล่นหาได้ สมัยก่อนพ่อผางก็เล่นบล็อกคงเคบล็อกเดียวถูกไหมโอ
อ่า
ตอนนี้ก็เล่นได้ครบ
ตอนนี้ต้องกี่บล็อก
ทุกบล็อก
หกแปดบล็อก
ใช่ไหม เออ ดังนั้นน่ะก็มีตัวอย่างให้เห็นกันอยู่แล้ว ดังนั้นพระเก่าพระตรงยุค ใครบอกว่าเก๊ เพราะไม่เหมือนลงหนังสือ ใครคุณตอบกลับคนไปเลยว่า นะ แล้วที่เอามาลงหนังสืออ่ะเขาลงครบไหมอ่ะ หนังสือจะลงครบทุกบล็อกลงครบทุกองค์ที่หลวงพ่อสร้างเลย เป็นไปไม่ได้ นั่นแหละครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานำและอนุรักษ์วัตถุมงคลหลวงพ่อได้คืออะไรไหมโอ
อืม
การศึกษาวิธีการดูพระอย่างแท้จริงคือความเก่า ธรรมชาติของงานแต่ละยุค ล่องรอยจากเครื่องมือเครื่องไม้ในอดีต นั่นแหละครับ
การบอกเล่าของชาวบ้านก็สำคัญนะเมื่อกี้
ทุก ทุกวันนี้ชาวบ้านมาบอกเราบอกโอ้ยพระชาวบ้านมีเก๊เขาไม่รู้จริงหรอกเขาไม่ใช่คนเล่นพระโธ่เขาชาวบ้านเนี่ยเขาต้องรู้มากกว่า รู้มากกว่าเซียนพระ เพราะเซียนพระบางทีนี้ถูกป่ะไม่เคยเข้าวัดเลย
ทำบุญจะมากับมือคือขอตีเก๊ไงตีเก๊
อ่า ทำเขาทำบุญมาจากวัดไปบอกของเขาเก๊ นี่ ยอดธงรุ่นแรก
อืม ต่อครับพี่ถึงครับพี่ ได้ครับปิดตาเดี๋ยวรอแป๊บ
แล้วตรงนี้ก็หายากหายากมาก
ก็ไม่ต้องพูดถึงรุ่นแรกโอ
ครับ
รุ่นสามยังไม่เจอเลย เห็นไหม ขนาดรุ่นรุ่นสามปัจจุบันยังไม่เห็นเลย
ยอดธงอันดับหนึ่งอ่า อือหือ
นี่ ท่านผสมแร่ปลาทอง
โอ้โห
บางคนก็งงอะไรคือแร่ปลาทอง
คือแร่อะไรพี่
เพราะเฟื่องท่านได้เล่าให้นะเนนฟังไว้ว่า
อืม
ฉันสร้างพระเนี่ย นะเพราะว่าฉันเนี่ยคืนเดือนหงายอะมองมาที่บ่อน้ำวัด นะ เห็นนะแสงสีทองนะแหวกว่ายอยู่ในน้ำ ฉันก็รู้ทันทีว่า เทวดาได้ให้ของวิเศษกับฉันแล้ว
อืม
ท่านก็อีกคืนหนึ่งท่านก็เลยทำพิธีขอ ก็ได้แร่ก้อนนี้มา
อืม
ท่านก็เลยเอาแร่ก้อนนี้ นะมาสร้างพระ นะหลังจากคนเอาพระเครื่องเรื่องท่านไปใช้อ่ะ แล้วประสบการณ์ดี
อืม
ก็มาทำบุญจนท่านสามารถสร้างนะศาสนสถานสำเร็จ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าทางคณะสงฆ์เขาก็เลยมอบ สมณศักดิ์ให้ฉัน
อืม
นี่ดังนั้นยอดธงพระเฟื่องอ่ะ นะจึงมีคนบอกกล่าวว่าผสมแร่ปลาทอง ก็ สมัยก่อนจะได้ยอดธงรุ่นแรกพระเฟื่องนะต้องเอาพ่อคงมากระพร้อมสองเหรียญมาแลกอ่ะ
จริงเคยได้ยินอยู่
อ่านะพระแท้ดูง่ายครับ เนี่ย ถ้าจะได้ยอดธงพระเฟื่องรุ่นแรกต้องเอานะฮะเหรียญพระคงมาพร้อมสองเหรียญมาแลก
ยอดธงต้องพอเฟื่องปิดตาต้องบ้านยางวัดมอนรุ่นแรกก็มาวันนี้วัดมอนรุ่นแรกดูง่ายสุดๆพี่อาริยะ
อืมตรงนี้ดูง่าย
องค์นี้หน้าตายังชัด
แบ่งครับอาจารย์โอ้โห
โอ้ ตอนตอนองค์นี้นะน่าจะอยู่กับผมมาประมาณสักห้าหกปี ตอนนั้นเช่ามาก็สี่หมื่นกว่าบาทแล้วอะ
อืม
เพราะสวยๆสองแสนกว่า
ใช่ เอาจริงๆต้องหลักล้านครับยอดธงหลวงพ่อเฟื่องอ่า
ก็จะหาคนเอาตังล้านหนึ่งมาซื้อพระมันก็ไม่ง่ายนะอย่าให้แพงเลย เอาให้ราคาที่แบบว่า เช่ากันไหวแต่ว่าให้รู้ว่าคุณพระ ดียังไงเกิดประสบการณ์ยังไง ก็เหมือนกับวัตถุมงคลหลวงพ่อหนึ่งแสนหนึ่งอ่ะ อ่าจะซื้อเมื่อไหร่ก็มีให้ซื้อซื้อไม่ชนะสักทีถูกป่ะ กับอีกวงคอมงคลอีกพ่อหนึ่งแสนหนึ่งนี่จะเจอสักทีห้าปีเจอองค์เนี้ยยอดธงวัดมอญรุ่นแรกสองนาทีโอเคไหม
สองนาทีครับพี่ มาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่น บาทเวลาเดินแล้ว ยอดธงหลวงพ่อเฟื่องรุ่นแรกนะพี่
จะพระแบบนี้เป็นพระในตำนานที่ไม่มีของให้เห็น ก็คือของไม่มีความต้องการเพิ่มขึ้น ถูกไหมพระเครื่องแบบนี้แหละครับ ใครที่มีนะในครอบครองหยิบออกมาให้คนพบเห็นก็มีแต่คนอยากได้ นะเก็บหยิบมาส่องนึกถึงเรื่องราวของพระเฟื่อง ก็มีความสุข นะประกอบกับเวลาคนอยากได้เจ้าของพระเฟื่องอ่ะเซียนพระจะต้องมาตามแบ่งที่เรา นะเฮียเอากำไรเท่าไหร่
สวยขนาดนี้ต้องเก็บดีขนาดไหนสวยหน้าตาติดมาที่สองหมื่นมาที่สองหมื่นบาทครับมาที่สองหมื่นห้าพันบาทมาที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่สองมาที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้าย
องค์นี้ปีกกว้าง
มาที่สามหมื่นสามพันบาทมาที่สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทมาที่สามหมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้าย
หายากของภาคตะวันตกเหรอเป็นยอดธงที่แพงที่สุดของประเทศไทยดีกว่า
เขาเขาคงตรงนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะเขา
ผมจะบอกให้ว่าแพงที่สุดของประเทศไทย
มาที่สามหมื่นสี่พันบาทมาที่สามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่สามหมื่นห้าพันบาทมาที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ผมบอกเลยนะ
มาโอ้โหพี่
เนี่ยผมยังขาดทุนอยู่เลย
มาที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่สามหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้าย
แล้วผมไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
สามหกไม่ทันนะพี่อยู่ที่สามหมื่นแปดพันบาทโอ้ยพี่อาริยะมาสามสามไม่ทันอยู่ที่สามหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้าย
ราคาเนี้ย เพิ่งจะพ้นรุ่นสองมาหน่อยเดียวเอง
โอ้โห
ไม่ต้องพูดถึงรุ่นแรกนะ ราคานี้เพิ่งจะพ้นรุ่นสองมาหน่อยเดียว
มาที่สามหมื่นแปดพันบาทมาที่สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยบาทมาที่สามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทที่พิพัฒน์มงคลอยู่ที่สามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นเก้าพันบาทที่พี่อาริยะปิด ไป แล้
นี่ยังมีเวลาแนะนำว่ารุ่นสามยังสองหมื่นแล้วยังมีเวลาใส่สามเก้าหนึ่งอีก
ว ปิดไปที่พี่อาริยะนะครับสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยบาททวนโอ้โห
พี่สุวิทย์สามเก้าเก้าไม่ทันนี่พี่เขาใช้กี่เครื่องเนี่ย
รุ่นแรกราคานี้ไม่แพงครับปิดไปที่พี่อาริยะนะครับ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาททวน
แล้วองค์เนี้ยนะปีกกว้าง
อืม
ปกติอ่ะจะจะปีกแค่นี้โอ
อ่าเคยเห็นแล้วถ้าแพ้
ปกติจะแค่นี้ องค์เนี้ยพิเศษคือปีกกว้าง เห็นไหม
อืม
อ่าปกติเนี่ยจะหล่อแค่นี้ ของพี่นัทก็แค่นี้เห็นไหม
อืม
อันนี้ปีกกว้าง
อืม
แล้วองค์นี้ยังสวยสวยมากผมบอกเลยหน้าตาสังกติติดชัด
ใช่
แล้วองค์ปีกกว้างเนี้ย มีไม่กี่องค์
ใช่
โอ้นี่ ต้องบอกว่าเรื่องราวของพระยอดนิยมนะพระยุคโบราณพระที่ลงหนังสือพระที่เล่นหาตลอดมาและตลอดกาลครับ โหท่านผออริยะ เนี่ย พี่อริยะน่าจะมีรุ่นสองแล้วด้วยหรือเปล่า นะทุกค่ำคืนคือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่นะ จัดพระเครื่องในบ้าน อันนี้ รุ่นสาม
ใช่พี่โมยไหม
อันนี้รุ่นสาม
โอ้โห
เอารุ่นแรกมาสิ มานี่เอารุ่นแรกมานี่ก่อนเอารุ่นแรกมานี่ก่อน เดี๋ยวคนไม่รู้ว่ารุ่นแรกกับรุ่นสามต่างกันยังไง
แต่เราก็หมดแล้วไม่ไม่มีแล้ว
ไอ้เจ้าหลานโอผมบอกว่าแล้วนะโอก็หมดแล้วด้วย นี่เห็นไหม จะได้ได้ความรู้รุ่นแรก เป็นแบบนี้รุ่นสามเป็นแบบรุ่นสองเล็กกว่าเขา
รุ่นสองพระองค์เล็กไม่สวยพี่อริยะ
ใช่ รุ่นสองนั้นสร้างสองสี่แปดห้าสงครามอินโดจีน
อืมโอ้โห รุ่นสามคล้ายๆรุ่นแรกพี่อริยะ
ใช่นี่นะ
สุดจริง
อันนี้รุ่นหนึ่ง ก็ศึกษาก่อนสะสม
อืม อืม
มีความสุขเวลาได้ของที่ที่ตั้งใจมารอก็มีความสุข
ใช่ โอ้โห รุ่นสองประมูลไหมครับ โอ้
นี่
ฮะ
มีของหายากอีกองค์
อ่ะไอเจ้าโอบอกมีของหายากอง
หนึ่งหายากดีนะหายากแน่
อันนี้ไม่ใช่วัดมอน อันนี้วัดอรุณ
อืม
แล้ววัดอรุณอันเนี้ย ไม่ใช่ก้าวกว่าด้วย แล้ววัดอรุณอันเนี้ยโอต้องเป็นปู่นาคด้วย นี่ วัดอรุณองค์เนี้ยปีแปดห้า
โอ้โห
ดูผิวดิ เหมือนอะไรรู้ไหม อ่ะ ใครตอบถูกผิวเหมือนอะไร
โอ้โห
เห็นไหม ผิวไฟปีสองสี่แปดห้าเหมือนหยดน้ำ วัดศรีสะทอง
อืม ผิวเหมือนพ่อน้อย
ยังไม่ดูนะ
ผิวเดียวกับนาคตะบันไฟเลยครับอ่า
อ่าพระสร้างปีแปดห้า
ใช่ครับอาจารย์คุณแม่บุญเรือนเมื่อกี้หยิบขึ้นมาแล้วนึกว่าจะประมูลอ่า
อ้าว
โอ้โห
ก็ถ้าเกิดว่า พระผงพุทโธของคุณแม่ ก็หลักแสน
อืม
ใช่ไหม ที่หายากและแพงก็คือกิ่งและพระชัย นี่ แพงกว่าผงหลายเท่า
แพงกว่าผงหลายเท่านะพี่
นี่ แพงกว่าผงหลายเท่า ไปสืบมาแล้วเป็นแสนไม่เจอแล้วครับ องค์แรกของ ช่องพระเครื่องสันขวานแล้วสวย อ่านะฮะ
แสนอัพครับอาจารย์องค์นี้
เพราะว่าพระแบบเนี้ย พอเวลาผ่านไปแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้มีโอกาส จะเจอองค์ที่สองง่ายๆเอาว่าเนื้อผงอ่ะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าอะไรนะสี่ห้าแสนใช่ไหม
โอ้โหพี่ อ่า
อันเนี้ยแพงกว่าเนื้อผงแพงที่สุด แพงกว่าเนื้อผง นะตอนที่อันเนี้ยองค์ละห้าหมื่น เนื้อผงนี่สามพัน ตอนนี้เนื้อผงมาหลายหลายแสน นะเอาว่าเก็บผงร้อยองค์ก็ไม่เจอพระชัยหรือพระกิ่งองค์เดียว นี่
มาแล้วครับเปิดแรกสามหมื่นบาท เวลาเดินแล้ว
พระของคุณแม่น่ะคือพระที่ขอได้จริง ช่วยชีวิตคนได้จริง
กิจกรรมอะไรมึงวะเนี่ย
แล้วเวลาเราเก็บพระเครื่อง สายใดสายหนึ่งโอ้โหโอไม่ได้โอตายโอเขียนราคาใส่มือก่อนนะ
มาที่สามหมื่นบาทครับเปิดแรกครับมาที่สามหมื่นห้าพันบาทมาที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
พระบางอย่างเนี่ย หายากจน คนไม่รู้ราคาแต่คนรู้มี ดังนั้นน่ะคนรู้น่ะเขารออยู่แล้ว แท้ๆสวยๆอย่างเงี้ย นี่คือยอดนิยมของวงการนะคนไม่รู้ก็จะได้รู้วันนี้แหละว่าพระแบบเนี้ยเขาเล่นกันคนใส่ราคากันเท่าไหร่
ผิวน้ำทองเต็มๆแบบนี้แสนห้ายังไม่แพงเลยครับพระแท้ดูยังไงก็แท้ครับแบบนี้ คนมีระดับเขาสะสมกันครับมาที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
แล้วหลายคนก็ไม่คิดว่าผมจะหยิบคุณแม่มาแบ่งปันในวันนี้ด้วย
มาที่สี่หมื่นบาทมาที่สี่หมื่นสามพันบาทมาที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ราคาเนี้ยคุณยังไม่ได้ครึ่งองค์เลยผมจะบอกให้
มาที่สี่หมื่นห้าพันบาทสี่สองหนึ่งไม่ทันนะพี่มาที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ใครก็แล้วแต่นะที่ต้องการวัตถุมงคลที่มีคุณวิเศษ
โอ้โห
นะบันดาลนะความร่ำรวย นะบันดาลชีวิตที่ดีขึ้น นะขอพรแล้วได้จริงนะพระของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม
มาที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สี่หมื่นหกพัน บาทมาที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้าย
แล้วสำคัญตรงนี้สวย
โอ้โห อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่เป็นสองรองใครครับคุณแม่บุญเรือน อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทมาที่ สี่หมื่นหกพัน บาทมาที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทมาที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับราคาสุดท้าย
ถ้าใส่ราคากันอยู่แบบนี้ไอ้เจ้าแบงค์น้ำลายหมดแน่
พระของคนระดับสูงก็สะสมกันครับอยู่ที่
โอ้ย
สี่หมื่นแปดพัน บาทราคาสุดท้ายมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทมาที่ ห้าหมื่น บาทมาที่ ห้าหมื่น บาทครับราคาสุดท้าย
อันนี้ราคาพิมพ์เล็กนะครับ
ตาย
อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับชื่อเสียงโด่งดังมานานแล้วมาที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทที่พี่โน้ต เอ็น ซี ครับราคาสุดท้าย
โอ้โหหายากนะครับผมบอกเลย
ขายคืนซื้อพระผงกันอะองค์หนึ่งเป็นแสนนะ ไม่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 นิยมเหมือนพระกิ่งพระชัย
ถ้าพิมพ์เล็กจะมีตุ่มสี่ตุ่มข้างหลัง
ปิดไปที่พี่
อันนี้พิมพ์ใหญ่
โน้ต เอ็น ซี นะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาททวนพิธีมาห้าหมื่นห้าไม่ทันพี่จุไทยมาห้าหนึ่งห้าไม่ทันครับรายการนี้
โอ้โหราคานี้
ใช้ชีวิตลำบากอีกแล้วโอ๊ต
ราคาพิมพ์พิมพ์เล็กเลย
อ่ะนี่ พี่โน้ตขอโอเคสามโอเค